สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะ พี่น้องสิพามานึ่งปลาตะเพียนเนาะค่ะ พี่น้องปลาตะเพียนแม่ไข่กับแจ่วส้มนะคะแจ่วส้มหนูก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละค่ะ พี่น้องเพราะว่าเอ่อแจ่วปลาร้าก็เฮ็ดไปแล้วแจ่วบักขามเปียกก็เฮ็ดไปแล้วแจ่วบักเขือเทศก็เฮ็ดแล้วค่ะ พี่น้องที่นี่หนูสิพามาเฮ็ดสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ กินกับนึ่งปลาแซ่บคือกันเด้อค่ะ พี่น้องส่วนผักของหนูนะคะ เอามาเบิดสวนค่ะ พี่น้อง อันนี้ผักอีตูค่ะ ผักอีตูแล้วก็ผักหมค่ะ พี่น้อง ผักหมแล้วก็ผักกาดขาว พี่น้องจะเห็นบ่แล้วก็เอ่อบักอื้อแล้วก็บักเขือนะคะ พี่น้องนี่ค่ะที่หนูเตรียมมาไว้ค่ะ ส่วนปลาตะเพียนหนูเนาะค่ะ พี่น้องล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยมักใส่กระเทียมพริกไทยแล้วก็ยัดท้องด้วยตะไคร้เนาะค่ะ พี่น้องเอ่องวดนี้หนูบังที่ที่เนี่ยนะคะเพื่อให้ก้างมันขาดออกจากกันค่ะ พี่น้องก็อย่างอื่นก็บ่มีหยังเนาะค่ะเอาละค่ะพี่น้องก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะคะ มาจากไดโนเสาร์หนึ่งปลาก่อนเราค่อยจะพาไปตำแจ่วซีฟู้ดหนูค่ะ ก่อนอื่นหนูก็จะเอาตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ตะไคร้ไปล่องเพื่อให้มันหอม ตามด้วยผักอีตูใส่มาเบิดสวนเลยค่ะ ทั้งกิ่งทั้งก้านสิค่ะค่อยสิหอมค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยบักฟักทองค่ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือ อีหยังที่มันสุกยากค่ะ พี่น้องใส่ลงไปก่อนค่ะค่ะ แล้วก็เอาปลาใส่ลงไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูขอขยับกล่องนะคะปลาที่เฮาล้างทำความสะอาดไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปนะคะในท้องมันในหนูสิยัดตะไคร้ไว้ด้วยค่ะ พี่น้อง มันจะได้หอมนี่ค่ะ ใส่ปลาลงไปเลย แล้วก็ไข่ปลาค่ะ ไข่ปลานี่หนูสิบ่ยัดใส่ในพุงในท้องนะคะ พี่น้องเอามาหนึ่งต่างหากค่ะนะคะ แล้วก็ที่นี่เราก็ใส่ผักกาดขาวลงไปค่ะ กินผักหลายๆค่ะ พี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ยุบลงไปค่ะ เอามาค่ะ แล้วก็ตามด้วยเห็ด ใส่ลงไปเลย เอาละค่ะพี่น้องแค่นี้ก็คือหนึ่งปลาของหนูก็เป็นอันเซ็ตเนาะค่ะแล้วก็รอให้ปลาสุกได้ข้าวนึงค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่ผัก หอมลงไปค่ะนี่ค่ะผักหอมที่หนูเก็บมาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะผักหอมเนาะค่ะช่วงใส่ผักหอมหนูคือสบได้เฮเบิงนะคะพี่น้องหนูสิให้เบิงตอนสุกเลยเอาละค่ะช่วงนี้จะพามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสไตล์หนูจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดหนูนะคะพี่น้องส่วนผสมก็จะมีพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกขี้หนูกะเหรี่ยงเนาะค่ะกระเทียมค่ะแล้วก็รากผักชีนะคะพี่น้องมีรากผักชีอยู่นี่หน่อยนึงแล้วก็พริกไทยค่ะนี่ค่ะตำทั้งทั้งเบิดนี่ใส่กันให้มันแหลก นี่ค่ะเป็นการทำน้ำจิ้มที่แบบคล้ายๆก็น้ำจิ้มจิ้มกุ้งเลยค่ะพี่น้องกุ้งก็ได้อาหารทะเลก็ได้นะคะใส่เกลือลงไป เครื่องปั้นก็มีเลยพี่น้องแต่หนูมีความรู้สึกว่าเครื่องปั้นกับเฮาตำเองน่ะมันกลิ่นมันบ่คือกันนะคะตำเองมันจะมีกลิ่นหอมมากกว่านะคะพี่น้องแต่ว่าหนูก็บ่ได้เฮ็ดส่วนหลายหนูเฮ็ดซ้ำนี่ก็พอตำได้อยู่ค่ะแต่ถ้าเฮ็ดขายเฮ็ดอีหยังหลายๆนั่นคือสิตำบ่ไหวเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ตำไปเรื่อยๆจนกว่าสิแหลกค่ะ เอาละค่ะพอละเอียดแล้วค่ะพี่น้องเราก็จะเริ่มทำการปรุง ค่ะใส่ชูรสลงไปค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยมะนาวค่ะผู้ใดมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่ได้ด้วยค่ะพี่น้องหนูบ่มีก็เลยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ถ้าใส่น้ำตาลปี๊บเลยค่ะรสชาติมันก็จะอีกแบบนึงค่ะเพราะว่ามันจะแบบหนืดกว่ากันเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าน้ำตาลทรายมันก็จะออกใสๆค่ะ นี่ค่ะจะออกเปรี้ยวๆแน่หน่อยนึงเนาะค่ะ นี่ค่ะเปรี้ยวสำนีพ่อด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่าหนูใส่บังนาวไปลูกลูกนึงก็อีกครึ่งหน่วยค่ะเพราะว่าถ้าสมแห้งกว่านี้มันก็จะกลายเป็นแบบมันก็จะบ่แซ่บเนาะค่ะ เอาละค่ะตามด้วยน้ำปลา นี่ค่ะน้ำปลาใส่ลงไปอีกค่ะเมื่อกี้น้ำปลาเบิดเอาขวดใหม่มา อืมหอมหวนๆพี่น้อง นี่ค่ะความข้นหนูจะเอาแค่นี้พอค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูจะบ่ให้มันข้นหลายกว่านี้เนาะค่ะ ให้มันใสเกินไปก็บ่แซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับหนึ่งปลาของหนูค่ะพี่น้องเป็นอันเซตเนาะค่ะมาค่ะเดี๋ยวหนูจะพามาแต่งผ้าเขากินกันจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะนึ่งปลาตะเพียนแม่ไข่กับน้ำจิ้มส้มนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดหนูค่ะพี่น้องวิธีทำหนูเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะหนูก็จะใส่กระเทียมรากผักชีพริกไทยแล้วก็พริกขี้หนูนะคะอันนี้มื้อนี้หนูใส่พริกขี้หนูกะเหรี่ยงนะคะพี่น้องที่ว่าป้าเราปลูกไว้นะคะใส่บักนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายค่ะพี่น้องผู้ใดมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่ได้ค่ะแซ่บคือกันเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนปลาตะเพียนมื้อนี้หนูบังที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 ค่ะพี่น้องเพื่อให้ก้างมันขาดค่ะหมักกับรสดีกระเทียมพริกไทยแล้วก็ ใส่เอ่อ เกลือนิดนึงค่ะพี่น้องหมักทิ้งไว้สามสิบนาทีค่ะถ้าเฮามีเวลาค้างคืนใดก็ดีเนาะค่ะพี่น้องเอาไปนึ่งฮองก้นด้วยผักอีตู่ค่ะมาเป็นกิ่งเป็นก้านเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะส่วนผักเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือผักขมค่ะผักขมใหญ่เนี่ยค่ะพี่น้องแล้วก็ผักแปะตำปึงเนาะค่ะแปะตำปึงหนูก็บ่ฮู้ว่าภาษาไทยหรือภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นอิหยังค่ะ แล้วก็จะมีฟักทองมีมะเขือ ผักกาดขาวแล้วก็เห็ดหอมสดนะคะพี่น้องนี่คือประเภทผักเนาะค่ะ เป็นการนึ่งปลานี่ค่ะพี่น้องปลานี้บ่ต้องหลายก็ได้ค่ะแต่กินผักค่ะพี่น้องแซ่บหลายค่ะผักนุ่มๆเปื่อยๆจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเนาะค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่จะเอิ้นน้ำจิ้มส้มก็ได้ค่ะพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดเอิ้นเนาะค่ะหนูก็เฮ็ดมาเบิดแล้วค่ะเทิงน้ำจิ้มปลาร้าแจ่วปลาร้าแจ่วบักพริกไหม้แจ่วขามเปียกแจ่วมะเขือเทศมื้อนี้ก็เลยมาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ค่ะหรือแจ่วส้มที่เฮาเอิ้นนะคะพี่น้องแซ่บหลายๆค่ะนี่แหละค่ะเป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาง่ายๆการทำบ่ยุ่งยากค่ะพี่น้องนะคะแต่เสียเวลาหนึ่งเนี่ยแค่นั้นล่ะค่ะ เอาละค่ะพี่น้องมาค่ะมากินข้าวด้วยกันเนาะค่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมเนาะค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอเด้อค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาเว้าน่วหัวม่วนเขามากินข้าวร่วมพาด้วยกันค่ะมื้อนี้พามากินนึ่งปลาตะเพียนกำลังฮ้อนๆใหม่ๆแซ่บๆด้วยกันค่ะ